หลวงพ่อกวยชุตินธโร แห่งวัดโคสิตาราม หลวงพ่อกวยชุตินธโรเนี่ยเป็นอดีตเจ้าวาดวัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาทเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีวิชาอาคมรูปหนึ่งของจังหวัดชัยนาทที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วภาคกลางเลยครับ หลวงพ่อกวยเนี่ยได้เดินทางไปเรียนวิชาวิปัสสนากรรมฐาน แล้วก็อาคม ตลอดจนวิธีทำเครื่องรางของขลังกับหลวงพ่อศรีวิริยะโสภิตนะครับแห่งวัดพระปรางจังหวัดสิงห์บุรี ยันแรกที่หลวงพ่อสำเร็จครับ แล้วก็ท่านมั่นใจในยันนี้มากนั่นก็คือ ยันมงกุฎพระพุทธเจ้าครับ ซึ่งหลวงพ่อเนี่ยใช้ปลุกเสกพระแล้วก็เครื่องรางต่างๆแล้วได้ใช้ยันนี้ลงในหลังเหรียญรุ่นแรกของท่านด้วย โดยบรรจุยันนี้ครบสูตรเลยครับ และท่านยังได้ทำเป็นตรายางเพื่อประทับพยันและก็รูปถ่ายบางรุ่นด้วย คือมีความหมายทางคุ้มครองและก็ช่วยเสริมดวงฮะคุณผู้ชม จนกลายมาเป็นชื่อยันเสริมดวงที่เรียกกันนั่นเองครับ ตามที่ได้ข้อมูลว่ายันแล้วก็คาถานโมตาบอด ที่ท่องว่าณตันโตนโมตันติตันติตันโตนโมตันตันนั่นเองเนี่ยหลวงพ่อก็ได้มาจากหลวงพ่อศรีแล้วก็ยันนี้นอกจากใช้จากเครื่องรางแล้วเนี่ยท่านยังใช้บรรจุหลังเหรียญรุ่น2ของท่านด้วยครับ ต่อมาเมื่อช่วงสงครามโลกครั้งที่2หลวงพ่อกลับมาอยู่ที่วัดบ้านแคครับและได้ทำการสักยันต์ให้กับลูกศิษย์จึงมีชื่อเสียงโด่งดังมาก ซึ่งในตอนนั้นครับมีการจดบันทึกรายชื่อลูกศิษย์กว่า 50,000 คนครับคุณผู้ชม นอกจากนั้นยังมีพระเครื่องรางของขลังให้ลูกศิษย์เก็บไว้บูชา แล้วก็ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2522 หลวงพ่อก็ล้มป่วยครับ โดยไม่มีโรคอะไรเลย เพียงแต่ไม่มีกำลังฉันอาหารไม่ได้ครับ ไม่ยอมไปโรงพยาบาลด้วย หลวงพ่อได้วงปฏิทินวันที่ท่านเริ่มเจ็บป่วยเอาไว้ด้วยสีน้ำเงิน และก็วงปฏิทินวันที่ท่านมรณะเอาไว้ด้วยตัวหนังสือสีแดงเลยครับ คือวันที่ 11 มีนาคม พร้อมทั้งเขียนพระคาถานโมตาบอด ให้ไว้เป็นคาถาแคล้วคลาดกำบังด้วย หลวงพ่อเขียนว่าอาตมาภาพพระกวยณตันโตนะโมตันติ ตันติตันโตนะโมตันตัน จะมรณภาพวันที่ 11 เมษายน เวลา 7:55 น.แล้ววันที่ 10 เมษายนครับกลางคืนมีศิษย์เนี่ยมาเฝ้าท่านเต็มไปหมดเลยครับ ตอนเช้าก็ยิ่งมากเพิ่มขึ้น เพราะท่านจะมรณภาพ แต่ท่านก็ไม่มรณภาพครับ จนถึงวันที่ 12 เมษายน 2522 ทางกรรมการวัดแล้วก็ศิษย์ใกล้ชิดได้ประชุมปรึกษากันว่า สงสัยว่าในกุฏิท่านเนี่ยจะลงอาถรรพ์เอาไว้ตำราอักขระเลขยันต์ตลอดจนรูปครูบาอาจารย์ คงจะไม่มีใครมากล้ารับท่านแน่เลย อยากเห็นท่านไปดีจึงปรึกษากันว่านำท่านออกมาที่หอสวดมนต์ครับ เมื่อเตรียมที่เสร็จเรียบร้อย อุ้มท่านมาจำวัดที่เตียงที่หอสวดมนต์ท่านก็ลืมตาขึ้นเป็นคำสั่งลาครับ พร้อมกับบอกลูกศิษย์ว่า ขอศิษย์ทั้งหลายจงอย่าอด อย่าอยาก อย่ายาก อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าเขา นั่นคือคำอวยพรสุดท้ายของหลวงพ่อกวยชุตินธโร แห่งวัดโคสิตาราม